สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาดูเทคนิคอีกอย่างหนึ่งของ Hay day นะครับ ก็คือทุกวันเนี่ยเราจะสามารถเข้าไปรับไอเทมฟรีได้นะครับ ที่เมืองคนรถไฟนะครับ ก็คือทุกวันเนี่ยเราให้เรากดเข้ามาที่รถไฟนะครับ ทีนี้เรามาที่แม่น้ำเป็นกล่องสมบัติได้ เก็บได้ทุกวันวันละหนึ่งนะครับ มีโอกาสสุ่มได้ของหลายอย่างนะครับ พวกอุปกรณ์ที่ใช้ก่อสร้างอัปเกรดโรงนา โรงเก็บของนะครับ รับได้ทุกวันนะครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับสำหรับ Hay Day วันนี้นะครับ ยังไงลาไปก่อนแล้วนะครับ